เมื่อเกิดอาการเลือดกำเดาไหลก็มักจะให้ผู้ป่วยนอนราบหรือเงยหน้าขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการเหล่านี้นะคะไม่ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tuanfadilah Tuanputeh นะคะ รหัส ศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะมีการแนะนำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเกี่ยวกับอาการเลือดกำเดาไหลนะคะ ซึ่งเลือดกำเดาไหลอาจจะเกิดด้วยกันหลายๆสาเหตุนะคะ อย่างเช่น เกิดจากความเครียด เกิดจากอากาศที่ร้อนจัด เกิดไอหรือเกิดจากอาการไอหรือจามหรือท้องผูกนะคะ อาการเหล่านี้สามารถที่จะทำให้เกิดเลือดกำเดาไหลได้นะคะ คนจะมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ เมื่อมีอาการเลือดกำเดาไหลก็มักจะให้เงยหน้าหรือนอนราบนะคะ ซึ่งวิธีการเหล่านี้ไม่ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีวิธีการสาธิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เกี่ยวกับการเลือดกำเดาไหลนะคะหนึ่งนะคะจัดท่านั่งในลักษณะตัวตรงและก้มศีรษะเล็กน้อยอาจใช้ผ้ารองซับหรือรองที่ปลายจมูก สอง หากเลือดกำเดาไหลยังไหลไม่หยุด สามารถใช้มือที่ถือปลายจมูกส่วนล่างเป็นเวลานาน สิบ นาที และระหว่างนั้นหายใจออกทางปาก หลังจากนั้นผู้ให้ผู้ป่วยอมอมก้อนน้ำแข็งไว้ในปาก หรืออาจจะใช้เจลประคบเย็น หรือผ้าเย็นประคบบริเวณที่ปลายจมูก หลังจากเลือดหยุดไหลแล้วก็ให้ผู้ป่วยล้างจมูกด้วยน้ำอุ่น และนอนราบพักผ่อนเพื่อป้องกันการเกิดการเลือดไหลซ้ำนะคะ หากทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปแล้ว เลือดยังไม่หยุดไหล สามารถส่งไปที่โรงพยาบาลได้ค่ะ